สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Genshin Impact อยู่กับผมนิกจากช่องตำรากอริล่าในวันศุกร์ที่ 24 นี้จะมีการไลฟ์อัปเดตเวอร์ชัน 4.7 อย่างเป็นทางการ ซึ่งเราจะได้รู้ว่าในเวอร์ชัน 4.7 มันมีอะไรมาใหม่บ้าง แต่ทาง Official เขาก็มีสปอยมาแบบคร่าวๆแล้วว่าในเวอร์ชัน 4.7 นั้นมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง ในรายละเอียดของโพสต์พูดคุยกับทีมนักพัฒนาครับ ไม่เป็นการรอช้าหลังโฆษณาเราไปอ่านเนื้อหากันเลยครับ Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เติมเกม Genshin Impact ถูกถูกคุ้มกระหน่ำยิ่งเติมยิ่งลดเติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดมีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำบัตรกำนัลและบัตรเติมเกมต่างๆ ให้เลือกเติมมากมาย เติมได้ทั้งในเว็บและในไลน์ได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับ เติมถูกเติมคุ้มบริการไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น วันพุธที่ 22 พฤษภาคม 2567 โพสต์ของทาง Official พูดคุยกับทีมนักพัฒนา นักเดินทางที่รักตรงจุดนี้จากที่ผมอ่านมามันเป็นอารามพบทเดี๋ยวผมจะขอสรุปให้ฟังคือเขาจะมาพูดคุยว่า 4.7 น่ะมันมีอะไรมาใหม่บ้าง สิ่งที่โผล่ขึ้นมาเป็นหัวข้อแรกเลยก็คือ เพิ่มขีดจำกัดสูงสุดของ Original Racing เพิ่มจากเดิมมันตันที่ 160 กลายเป็น 200 สมใจอยากใครหลายคนสิท่านับว่าเป็นคำเรียกร้องที่มีมาเนิ่นนาน ปัจจุบันเรซิ่งสูงสุด 160 มันไม่เพียงพอ แต่ส่วนตัวผมว่าถึงแม้ว่าจะขึ้นไปเป็น 200 มันก็อาจจะไม่เพียงพอเหมือนกัน แต่มันก็ดีกว่าไม่ขึ้นครับ หัวข้อต่อไปเพิ่มขีดจำกัดของวัตถุพัฒนาและวัตถุประกอบอาหารที่มีซ้ำกัน เมื่ออัปเดตเวอร์ชัน 4.6 ทีมนักพัฒนาจะเพิ่มขีดจำกัดของวัตถุเสริมพลังอาวุธในช่องเก็บของจากเลข 94 ตัวกลายเป็นเลข 95 ตัว นักเดินทางสังเกตเห็นไหม ผมสังเกตไม่เห็นนะครับ เพราะผมมีไม่ถึงในเวอร์ชันใหม่นี้ขีดจำกัดสูงสุดของแร่ที่ใช้ในการหลอม ก็จำพวกแร่ต่างๆ ที่เราพบในโลกกว้าง วัตถุประสบการณ์ตัวละคร ก็คือหนังสืออัพ EXP ตัวละคร และวัตถุเสริมพลัง artifact มันก็คือน้ำยาอัปเกรด artifact ที่เราสามารถซื้อมันได้ในกาน้ำชาโดยใช้เหรียญบ้าน จะเพิ่มขึ้นขีดเส้นใต้นะ เช่นเดียวกัน ตรงจุดนี้ข้อความมันอาจจะหมายถึงเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกัน กับวัตถุเสริมพลังอาวุธเราสามารถสะสมสิ่งเหล่านี้ไว้ในกระเป๋าได้สูงสุดถึง 99,999 ชิ้นเลยครับ วักต่อมาส่วนขีดจำกัดของวัตถุดิบประกอบอาหาร จะเพิ่มจาก 2,000 กลายเป็น 9,999 ชิ้นครับสำหรับหัวข้อนี้ผมค่อนข้างจะเฉยๆ เพราะปกติแล้ววัตถุที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ จากที่ผมเล่นมา ID ผมไม่มีคำว่าเต็มเลยแม้แต่ครั้งเดียวครับ หัวข้อต่อมาเพิ่มขีดจำกัดของเพื่อน จากสูงสุดจะอยู่ที่ 60 คนกลายเป็นสามารถเพิ่มได้สูงสุด 100 คนครับ อีกหนึ่งฟังก์ชันที่ผมยอมรับเลยว่าผมเองไม่ค่อยได้ใช้งาน ฟังก์ชันสถานะแนะนำในการปรับแต่งแผง artifact เอง หลังจากเปิดตัวฟังก์ชันสวมใส่ artifact ทันที ทีมนักพัฒนาได้ติดตามประสบการณ์และ feedback ของผู้เล่นมาตลอด เพื่อทำการปรับปรุงประสิทธิภาพของฟังก์ชันนี้ เพื่อช่วยให้นักเดินทางจัดเซต artifact ได้อย่างรวดเร็ว และสะดวกยิ่งขึ้นตั้งแต่เวอร์ชัน 4.7 เป็นต้นไป ในเขา mark สีเอาไว้ สวมใส่ทันที ปรับแต่งแผงเอง จะมีการเพิ่มฟังก์ชันสถานะแนะนำซึ่งจะใส่เซตและค่าสถานะแนะนำโดยอัตโนมัติตามข้อมูลของผู้เล่นที่ใช้งานในเกมสำหรับระบบนี้ผมเคยลองใช้สวมใส่ทันทีครั้งหนึ่งสำหรับเซต artifact ที่มันสวมให้มันก็โอเคอยู่ แต่ออฟหลักออฟรองมันไม่ค่อยตรงใจที่เราอยากใส่เท่าไหร่ การปรับแต่งครั้งนี้มันอาจจะทำให้ตรงจุดนี้มันดีขึ้นก็เป็นไปได้ครับท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่ผมกล่าวมาอ่านมาจากโพสต์นี้ เพื่อความชัดเจนรอรายละเอียดแบบเต็มๆต้องรอฟันธงจากไลฟ์อัปเดตของเวอร์ชัน 4.7 อีกทีครับ ส่วนตัวผมดีใจมากที่เรซิ่งมันมีขีดจำกัดเพิ่มขึ้น และจะดีใจมากกว่านี้ถ้าเกิดระยะเวลา regen เรซิ่งมันลดลง บวกกับจำนวนการอัดเม็ดขีดจำกัดมันเพิ่มสูงขึ้นครับ ส่วนการอัปเดตหัวข้ออื่นๆ ที่ทางผู้พัฒนาเขาแถลงมา มันก็ดีนะ แต่ส่วนตัวผมรู้สึกเฉยๆ แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าการอัปเดตที่ทางผู้พัฒนาได้บอกเรามาผ่านโพสต์พูดคุยกับทีมนักพัฒนามันดีมากน้อยขนาดไหน คุณรู้สึกยังไงกับสิ่งที่เขาอัปเกรดมาให้เราในเวอร์ชัน 4.7 ที่กำลังจะมาถึงนี้ มาแชร์ประสบการณ์กันได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ผมอาจจะพูดเร็วไปบ้าง พูดแบบงงงงวยงวยไปบ้างก็ต้องขออภัยไว้นะคลิปนี้ด้วยนะครับ
ปัจจุบันช่องตำรากอลิล่าของเรามีระบบสมาชิกแล้วนะครับสำหรับใครอยากจะสนับสนุนช่องของเรานี่เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่คุณสามารถทำได้ หรือว่าจะใช้ช่องทางปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณก็ได้เช่นกัน
แต่เพียงแค่คุณดูคลิปนี้กดไลค์คลิปนี้กด Subscribe ช่องนี้มันก็ทำให้ผมสุขใจมากมายแล้วครับ อย่าลืมนะครับที่จะเติมเกมคิดถึงร้าน Richman Shop ขอบคุณที่รับชม แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ